Whole Food Plant Diet คือ อาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปหรือลดการแปรรูปให้น้อยลง อาหารที่ทำจากพืชโดยไม่มีส่วนประกอบของเนื้อนมไข่ และอาหารที่ไม่ใช้น้ำมันเป็นส่วนประกอบ สามข้อดีนะคะ หนึ่ง ผลการวิจัยพบว่าอาหารสุขภาพจากพืชช่วยลดโอกาสการเป็นโรคเบาหวานมากที่สุด สอง ผลการศึกษาพบว่าคนที่กินอาหารสุขภาพจากพืชมีอัตราการเสียชีวิตที่ต่ำที่สุด และ สาม อาหารสุขภาพจากพืชช่วยลดความรุนแรงของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ร้อยละ เจ็ดสิบสาม ค่ะ ดังนั้นอาหารสุขภาพจากพืชทางเลือกเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนนะคะ ขอบคุณค่ะ